สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องพายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะคะ
ดู
วันนี้เราก็มาเยี่ยมน้องธันวาลูกคน
ท่านว่าสวัสดีครับก่อนครับก่อนแล้วครับสวย นั่งลง นั่งลงครับลง นั่งลงครับ
เชือกที่สามใช่ไหมคะเชือกที่สาม
สวย
ตาเขานี่เป็นพี่ของน้ำอันนี้บอก
หนูทำไมไม่ใช้อันนี้
ฮะ
เขาหน้าลองยองอีเนาอันเอาปีนะอันเอานี่
นะ
ปีเตอร์เหรอ
อันเอาหมูนะอันนี้นะเขาหน้าลองยอง
นะโมลองเนี่ย
อันนี้เป็นเชือกที่ ที่ที่สาม
นั่งลง
พ่อนม
นั่งลงเออนั่งลงสวย
พ่อนม
อันนี้เป็นเชือกที่สามนะคะของพ่อหนุ่มนะคะ
นั่งลงเอิ้น
น่โอ้โหลูกกระตาเหมือนกับ
พอดีๆพอสูงี พอดีๆพอสูงเอิ้น
คุณพ่อเลยนะคะ
รอรอได้แล้วรอรอหน่อยรอมันพอแล้ว
ไม่แม่
รอมันพอแล้วเบิ้นสูงทำไม
น่ารักมาก
โอ้นี่นะคะเหมือนคุณพ่อเลยนะคะ
โอ้ยเล่นแล้ว
<laughs> คิดเล่นมากับคุณพ่ออู้ ท่าลุกยังเหมือนกันนะคะ แต่โครงหน้านี้ก็จะได้คุณแม่ไปเยอะหน่อยนะคะแต่ถ้าเป็นโครงหลังหรือว่า ลำตัวนี้ก็จะคล้ายกับคุณพ่อเลยนะคะ
อ้วนจำมากมากเลย
ตกแล้วตกแล้วตกแล้วปุ๊บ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 
ใช่ค่ะ
น่ะปัดเสียงมาเนี่ย
ตอนเรามาถึงแรกๆนะคะคุณตาไม่ได้มัดไว้นะคะปล่อยให้เดินเล่นกินหญ้านะคะในบริเวณ
เริ่มเร็ว
ที่กักตัวนะคะ
เดี๋ยวเร็ว มาลุกขึ้นมา ลุกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
องุ่นไปอยู่ภูเก็ตตั้งแต่คุณตาตอนนั้นองุ่นองุ่นอยู่ปอะไรปห้าเหรอ
โอ้ ไม่ ปห้าปสี่จะขึ้นปห้าค่ะ ก็คือจบปสี่แล้วหนูไปตั้งแต่จบปสี่เสร็จแล้วก็ไปต่อปห้าอยู่นั่น
ตอนนี้ก็มอะไรปห้า
มห้าค่ะ ก็ประมาณน้องตอนนี้อายุกี่ปีแล้วคะคุณตา
สามปี
สามปีแล้วนะคะ ตัวจ้ำม่ำมากเลยนะคะโอ้ย อ้วน งาก็เหมือนพี่หนุ่มเลยนะคะ แต่รู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่นะคะ
ปี
นี่ค่ะตอนมาถึงปกติคุณตาจะปล่อยเขาใช่ไหมคะปล่อยให้เขาเดินเล่น
ใช่
ปกติคุณตาจะไม่ผูกไว้นะคะ
เออ
เขาก็มากับคุณลุงของเขาเองนะคะนี่ก็เป็นคุณลุงนะคะ ก็อยู่ด้วยกันสองเชือกนะคะ ปกติก็คุณตาเขาจะไม่มัดน้องธันวานะคะจะปล่อยให้น้องธันวาเดินเล่นเลยนะคะ เดินกินหญ้าตอนเรามาถึงแรกๆนะคะ ก็เขาคุณตาก็ปล่อยให้เดินเล่นนะคะเขาอยู่ในบริเวณนี้นะคะไม่ไปไหนนะคะ เชื่องมากๆเลยนะคะน้องธันวา
อย่าขโมยแม่
อ่ะล้างก่อนคุณตาล้างก่อน
อันนี้ก็เป็นกล้วยค่ะที่แม่ เอฟ ซี นะคะ ฝากมาให้น้องธันวาตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะแล้วก็ได้มาให้วัน เอ้ยวันเสาร์นะคะแล้วก็ให้วันจันทร์นะคะ
วันที่เราไลฟ์สดเนาะ
ใช่ค่ะ สิบหว
ของฝากจากคุณพ่อ
ี
จาก
สุรินทร์ใช่ไหมคะ
จากค่ะจากแม่ซีค่ะ
จากแม่ เอฟ ซี
ค่ะ
ผ่านคุณพ่อสุ
ดูเขากินนะคะ
คุณสุรินทร์
ค่ะคุณพ่อหนุ่มสุรินทร์มาถึงน้องธันวา
โอ้ ลูกตาใหญ่มากเลย
เป็นลูกของหนุ่มสุรินทร์นะคะลูกคนที่สามเนาะตัวที่สาม
ลูกเชือกที่สามค่ะ
เชือกที่สามของหนุ่ม
นี่ต้องให้เขาไปเจอน้องๆเขาด้วยค่ะน้องพันล้านกับน้องทองสุกเนาะ
แปนออกมานี่ลูกกระเป็น
นะคะ
เดี๋ยว
กินด้วย
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสค่ะเดี๋ยวก็ให้คุณตานะคะพา น้องธันวานะคะไปเล่นอยู่ที่บ้านพี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ
ตายังไม่ได้ฝึก น้องธันวาเลย
คุณตายังไม่ฝึกค่ะไม่ได้ฝึกก่อน
อ๋อต้องรอฝึกก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แป้น
ก็คือน้องยังไม่ได้เข้าโรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ รับที่ไหนไว้ ตาเทให้น้องกินเลยค่ะตา
โอเค
อืมเขาก็มาหยิบกินเองเลยนะคะ
เราล้างมาแล้วรอบหนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยวคุณตาบอกว่าคุณตาจะไลฟ์สดขายผลไม้ด้วยนะคะนี่นะคะ ก็จะไลฟ์ทางไหนคะคุณตา
เฮ้ยแป้น รับที่ไหน
เป็นคุณตาด้วยนะ
ยังยังไม่เริ่มค่ะยังไม่เริ่ม
อ๋อยังไม่เริ่มเหรอคะวันนี้ก็
กำลังกำลังค่ะกำลังจะ
ลองวันแรกใช่ไหมคะจะไลฟ์ทางไหนคะ
ค่ะอ่า
ไว้ไว้ทางเฟซนะคะ
YouTube หรือว่า Facebook
น่าจะเป็นเฟซก่อน
Facebook นะคะชื่อว่าเฟซอะไรคะคุณแม่
ใช่ดูก่อนนะคะ เฟซ อ่า น้องพายธันวากับตาแก้วนินค่ะ
อ๋อค่ะก็เข้าไปอุดหนุนน้องได้นะคะ
โอ้แป้น
ค่ะ
ไม่มาบุญเสิร์นหอนตันมูนังลักจู้ปนังวอปื้อ
น้องเอาไปฝากคุณ น้องธันวาไปฝากคุณตาแก้วนินค่ะ
ไปถือไป
ไปฝากคุณตาได้แล้ว
โอ
โอ้
้
น้อง
มีการแบ่งปันด้วยนะคะ
ถือไป ถือไป
แหมน่ารักจังเลย
เอ้ ย
คนไหนให้ไหม
ก็ชอบกินด้วยกัน
อืม
อ๋อค่ะเขาชอบแบ่งปันคุณตาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะว่าให้ตะกร้าสองตะกร้านี่เขาไม่กินหรอกเขาจะกินด้วยกันแค่ตะกร้าเดียว
เฮ้ย
หมดแล้วค่ะตอนนี้ไม่มีค่ะเขาชอบกินด้วยกัน
อืมเขาชอบแบ่งปันกันนะคะมีอะไรก็ต้องกินด้วยกันนะคะ
ค่ะ
เขานิสัยน่ารักมากเลยเชื่องด้วยนะคะนี่
แล้วถือของถือ ถือของถือไป
คุณตาไม่ได้ผูกไว้เลยค่ะปล่อยให้เดินเล่นเลยค่ะ ก็มัดไว้เฉพาะเมื่อกี้นะคะ ก็ใส่แมสกันทุกคนนะคะ <laughs> น้องเจแปนก็ใส่นะคะ คุณแม่ก็ใส่นะคะหนูก็ใส่นะคะ
แต่พ่ออยู่ไหนทุกวันนะ
หนูถ่ายคลิปเองหนูก็ต้องใส่ค่ะใส่ทุกท่านนะคะใส่ทุกคนเลย
ก็อยู่ญี่ปุ่น กับตา
โอ้
อร่อยไหมเอ่ย
ครับ ยังไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับก่อน
ขอบคุณครับก่อน
ครับก่อน
ขอบคุณครับก่อน
ครับ
ไม่ต้องบ่นครับเสียง ไปครับนิ่งๆครับก่อนเร็ว ครับก่อนลูกครับก่อน
ขอบคุณครับก่อนแล้ว
ครับก่อนโอ้ย
ดูขาที่ห้าไม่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 สีไม่เหมือนพ่อนะขาที่ห้า
ดูมันเล่นแล้ว บอกเลย
ก็น้องยังไม่ ก็คือยังไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะเนื่องจากว่ายังไม่ได้เข้าโรงเรียน เดี๋ยวคุณตาก็จะพามาเข้าโรงเรียนที่นี่นะคะ ก็เรียนรู้กันไปนะคะ ฝึกความสามารถไปประชันกับคุณพ่อเลยนะคะ
เราไปสัมภาษณ์ตาให้เรื่องราวให้แม่ปีฟังหน่อยว่าพ่อกับแม่เขาชื่ออะไร
ค่ะ
มันก็ยืนอยู่ตรงนี้ไกลๆหน่อย
เอามาค่ะ คุณแม่สัมภาษณ์สิคะ
มองมองเนาะ
ทำไมมาบื้นมาก็มาไฟหมดมาถึงมา
ก็คุณแม่น้องธันวาชื่ออะไรคะคุณตา
ชื่อน้องน้ำมนต์
น้องน้ำมนต์
น้ำมนต์ค่ะ
ก็คือ ก็คือเคยได้ยินว่าคุณแม่ของน้องนี่คือเคยตกเหวใช่ไหมคะ
ตกภูเขา
ตกเขาตกเขา
อ๋อตกภูเขา
ตกเขาก็ตกเหวนั่นแหละ
เขาสูงมาก
มันลึก
เออ
ลึกมาก
บั้นท้ายหัก
อืม
ก็คือ
สะโพกหัก
สะโพกหักเลยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วตอนนี้คุณแม่ของน้องอยู่ไหนคะ
อยู่ภูเก็ต ตกงานอยู่
ก็คุณแม่ของน้องก็อยู่ภูเก็ตนะคะ
เอออันนี้ก็พาน้องธันวาขึ้นมาหาคุณพ่อเขา
อ๋อค่ะ อุ้ยมาหาคุณย่าแล้ว
อ่า
หาคุณย่าแล้ว
โอ้ย
นี่ก็คุณแม่ค่ะคุณแม่
อ๋อ อันนี้คุณแม่
สวัสดีค่ะ
เออ
โอ้ยนะ
แต่แป้นออกมาลูก
น้องเชื่องมากเลยนะคะนี่ นิสัยดีมากๆเลย ให้ดูว่าด้านหลังเขาเหมือนกับพี่หนุ่มเลย เมื่อก่อนพี่หนุ่มก็ตัวเล็กขนาดนี้นะคะ
อิ่มแล้วนะจ๊ะอิ่มแล้ว
เดี๋ยวพออายุยิ่งเยอะขึ้น เดี๋ยวตัวเขาก็ยิ่งยืดขึ้นยืดขึ้นแล้วก็ตัวสูงนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ถามไปถึงคุณแม่ของเขาแล้วนะคะ คุณพ่อเขาคงต้องถามค่ะ เราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าคือ เจ้าหนุ่มคนตางอนนะคะ พ่อหนุ่มของเรานะคะ เขาก็กลับมาก็อยู่ใกล้คุณพ่อแล้วก็พี่ พี่ๆน้องๆเขาอีกนะคะ
คุณตาบอกว่าถ้าจะพาน้องธันวาไปต้องขึ้นรถไป
อ๋อค่ะ ต้องพาขึ้นรถไป
เดินไปไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ฝึก
จ้าเดี๋ยววิ่งตามทาง
ใช่ค่ะ
ก็คือน้องยังไม่ได้เข้าโรงเรียนด้วยนะคะ
อ๋อได้เลยจ้า
นี่ก็
อันนี้ปล่อยให้เดินอิสระเลย
ใช่ค่ะ คุณตาไม่ได้มัดเลยนะคะ คุณตาก็แค่มานั่งอยู่บน เตียงนะคะ ส่วนน้องก็จะเดินเล่นแถวนี้นะคะ ไม่ไปไกลนะคะ แล้วก็เวลามีอะไรเขาก็จะกินกับ คุณตาแก้วนินนะคะ
เต้นมุดจะอุดหนุนผลไม้น้องธันวานะมุน
ก็เข้าไปอุดหนุนผลไม้น้องธันวาได้นะคะ ก็มี
โอ้ย
ไม่เยอะนะคะ นี่นะคะ ก็จำหน่ายเพื่อ
เป็นค่าอาหารของน้องกับลุงแก้วนิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ลงไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็เป็นวันนี้วันแรกด้วยนะคะ
โอ้ย
ก็ทาง เฟซบุ๊ก นะคะ พายธันวา คุณตาแก้วนินนะคะ ลูกเชือกที่สามของพี่หนุ่มนะคะ เป็น พี่ของน้องพันล้านกับน้องทองสุข แล้วก็น้องทรายทองนะคะ
หยุด
ก็พอเขากลับมาปุ๊บเขาก็อยู่ใกล้คุณพ่อแล้วก็น้องๆของเขาเลยนะคะ เขาเจอกันเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าสายเลือดเดียวกัน
เป็นพ่อลูกกันนะครอบครัวเดียวกัน
ก็ถ้าไปเจอกับน้องๆเขาก็คนละไซส์เลยนะคะ น้องๆเขาตัวเล็กนะคะ
ดูเตียนหักถอยนู่นต้นไม้ไป
สามปีเองเหรอตา
สามปี
ตัวใหญ่มากนะคะ
อีกเชือกชื่ออะไรคะอีกเชือก
ว่าเออมันว่า ทำตัวตัวนี้
อีกเชือกชื่ออะไรคะที่
อะ
ลูกน้อยอยู่ที่ภูเก็ตที่ออกก่อนก่อนเชือกนี้อะค่ะ ปีเตอร์บ่
ปีเตอร์
อีกเชือกหนึ่งเป็นปีเตอร์นะคะ น้องปีเตอร์
มีงาไหมคะ
ไม่มี
อันนั้นเป็นสีโด
พีโด
เป็นลูกพี่หนุ่มเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็น
ใช่
ใช่ค่ะ
ช้างสีดอ
ก็นั่นเหมือนพ่อ แต่ไม่เหมือนไม่มีงา
ก็คือเหมือนพ่อทุกอย่างใช่ไหมคะ แต่
ใช่
แต่ไม่มีงา
ติดที่ไม่มีงานนะคะ เป็นช้างสีดอนะคะ อันนี้ก็เป็นช้างงาใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นพายธันวานะคะ ชื่อเพราะมากเลยนะคะ ช้างแต่ละเชือกนะคะ
คลอดเดือน วันที่แปดธันวา
อืม
คลอดวันที่แปดธันวานะคะ ก็เลยได้ชื่อว่าน้องธันวานะคะ ดู
ไอ้ปุ้งตะกอยไงจังบัดบิดเป้าบ
ท้ายเขานะคะ
โอ้
ไปมาแล้วแล้ว
ปวดท้องแปดวันงน
ก็คือคุณแม่เขาปวดท้องแปดวันก่อนคลอด
ใช่ ใช่
กว่าจะคลอดนะคะ
คุณตาบอก แปดวันเลย
ใช่
แล้วทำยังไงคะทีนี้
นอนเฝ้าแปดวัน
นอนเฝ้าแปดวันเลย
นึกว่าตายแล้ว
คุณตาบอกว่านึกว่าแต่เสียแล้วนะคะ เพราะว่า ช้างปวดท้องตั้งแปดวันนะคะ อาจจะจมน้ำเมือกตายในท้องก็ได้นะคะ เพราะว่า
อืม
มันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วนะคะ ก็ตั้งแปดวันเลยนะคะ
บางตัวนี่เน่าอยู่ในท้องเลย
ก็โชคดีของน้องนะคะที่รอดมานะคะ
เป็นน้องต่ำนะ
ใช่ค่ะ
ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว
ก็อีก สามวัน คุณตาบอกว่าจะกักตัวครบ
ก็อีกสามวันนะคะ คุณตาจะกักตัวครบนะคะ นี่เราก็มานั่งมาอยู่ตรงนี้ได้
เฮ้ยเฮ้ย
แต่เราใส่แมสกันทุกคนนะคะ
อยู่ห่างๆไม่
ที่
แล้วก็เราพกเจลแอลกอฮอล์มาด้วยนะคะ อยู่ในรถนะคะ
ถอยเลย
ก็อยู่ห่างๆเอานะคะ
ถอย
ก็กักตัวทั้งคนทั้งช้างนะคะ เพราะช้างก็มี ไวรัสมากับตัวเหมือนกันก็คือเฮอร์ปีนะคะก็ต้องระมัดระวังในช่วงนี้
น้องกำลัง น้องกำลังจะเปิดช่อง เร็วๆนี้
น้องก็กำลังจะเปิดช่องเร็วๆนี้นะคะ
ให้กักตัวเสร็จก่อนค่ะกักตัวเสร็จก่อน
ก็รอติดตามกันได้นะคะ
ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้
คุณตาอยากให้น้องธันวาไปหาพ่อหนุ่มนะคะ ถ้าไปได้ก็ไปหาเลยค่ะวันเสาร์ไปกินผลไม้ด้วยกัน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะชวนน้องๆเขาอีกสองเชือกนะคะไปอยู่ด้วยกัน สามเชือกมีแต่ลูกๆของพี่หนุ่มนะคะ พี่หนุ่มก็จะได้เป็นตัวอย่างที่ดีของลูกๆนะคะ
นาตักดีว่ายาย
ให้ สอนลูกให้เป็นคนอย่างนี้นะ
ฉันตาแม่ก็เอ็ดน้องสั่งมาด้วยชื่อแล้ว
มาแน่นอน
โอ
สั่งจู้
้
โอ้มุนาซอยของชื่อชื่อแล้วก็อันนั้นก่อนนั้นมาชื่อ
อ่านะคะก็คุณแม่คะสรุปยอดของ
ก็ รวมกับของป้าอ้อยก็ห้าพันคะแนนค่ะ
ก็
หักค่า
สรุปยอดนะคะที่เราขายผลไม้ออนไลน์ได้นะคะ
หักค่าผลไม้ออก
หักค่าผลไม้ออกนะคะ ก็จะเหลืออยู่ห้าพันถ้วน
ห้าพันถ้วนใช่
ห้าพันถ้วนนะคะ
เออ
นู่นเล่นน้ำแล้วนะคะ
เราจะเอาแปลงหญ้าหนึ่งแปลงแล้วก็น่าจะสับปะรดหนึ่งคันรถ
น้องใส่เขาชอบเล่นน้ำเหมือนกับคุณพ่อเขาแน่นอนนะคะ
เอาหนึ่งคันรถไปเลยหมุน หนึ่ง
จะเอาหนึ่งคันรถ
หนึ่งคันรถหกล้อหนึ่งคันรถหกล้อ
อ๋อค่ะกี่บาทคะคุณแม่
หนึ่งหมื่นสองพันคะแนน
หนึ่งหมื่นสองพันคะแนนอ่ะนะคะ
ใช่
ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ โอ้ยดู
ลงไปในถังแล้ว
<laughs> ถังเล็กเกินไปนะคะถังเล็กเกินนะคะ น้องบอก น้องอยากได้ถังใหญ่ๆเราจะได้เล่นน้ำ
คนจู้คน
อ่านะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยดูน่ารักมากเลยนะคะ น้องธันวา
แล้วอีถ่ายรูปไอ้วะ